อ้าววันนี้เราก็มาต่อนะคะ แบบฝึกหัดที่เราทำกันต่อเมื่อวานนี้นะคะ ข้อ3นี่จะเป็นการทบทวนเกี่ยวกับการเครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมาย มาก เครื่องหมายน้อย เครื่องหมายเท่ากับ ให้หนูเติมลงในวงกลมนะคะ ดูว่าอันไหน ดูข้างหน้าเป็นหลักนะลูก ถ้าข้างหน้ามันน้อยก็ใส่เครื่องหมายน้อย ถ้าข้างหน้ามันมากก็ใส่เครื่องหมายมาก แต่ถ้าสองข้างมันเท่ากันเราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องสังเกตดูให้ดีนะคะไอ้ตรงนี้ก็เอาไปรวมกันก่อน แล้วค่อยเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ ส่วนข้อ 4 ขอให้เรียงจำนวนนะคะ ดูคำสั่งด้วยนะคะเขาอาจจะเรียงจากน้อยไปหามาก เรียงจากมากไปหาน้อย หนูต้องอ่านคำสั่งด้วยนะคะ พยายามสะกดอ่านเองนะลูก ต่อไป ข้อ 6 เนี่ยให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตามแบบรูปที่กำหนดให้นะคะ นักเรียนก็สังเกตดูนะคะ 620 520 420 แล้วต่อไปเป็นยังไง มันเป็นยังไง มันเพิ่ม มันลดนะคะ แล้วก็เพิ่มลดทีละเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ไปเติมเอา ลองคิดดูนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายข้อ 7 นะคะ โทษทีนะคะ มีแค่ 7 ข้อลูก นับจำนวนนะคะ ต่อไปเนี้ย แล้วก็มาเขียนเป็นแบบรูปที่มีความสัมพันธ์แบบลดลง นักเรียนดูสิ อันไหนที่มันน้อยสุดนักเรียนก็เอาขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ลดลงลดลงลดลงไปเท่าไหร่ จนถึงจำนวน 1 2 3 4 5 6 มีอยู่ 6 จำนวนนะคะ นักเรียนก็สังเกตดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ